อัยการคะ ลูกความของท่านมาครบหรือยังคะ
ครบครับ
ทนายจำเลยคะ ลูกความของท่านมาครบหรือยัง
ครบครับ
เมื่อมาครบแล้วศาลจะเข้าสู่บัลลังก์ ดิฉันจะมาพูดเรื่องระบบของศาล ทางด้านบนจะเป็นที่นั่งสำหรับศาล เราจะมีศาลสองท่านในการนั่งร่วมพิจารณาคดีความ ทางด้านขวามือของศาลจะเป็นที่นั่งของโจทก์ ทางด้านซ้ายมือของศาลจะเป็นที่นั่งสำหรับจำเลย ด้านหน้าจะเป็นที่นั่งของเจ้าหน้าที่พิมพ์สำนวน และตรงกลางจะเป็นที่นั่งพยานใช้สำหรับสืบพยาน ส่วนพยานจะนำมาทีละคนเพื่อทำการสืบพยาน ศาลจะเข้ามาแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีความอยู่ในความสงบเรียบร้อย และอยู่ในการพิจารณาคดี กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์ งดแชทไลน์ เฟซบุ๊ก หรืออุปกรณ์สื่อสารต่างๆ หากมีผู้ใดฝ่าฝืน เป็นความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล
คำพิพากษาคดี คดีหมายเลขดำอาญาที่ 4489/2567 ระหว่างพนักงานอัยการโจทก์กับนายแดง ดำเจริญ จำเลย โจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2567 เวลากลางวัน จำเลยมีเจตนาล่วงละเมิดข่มขืนและกระทำชำเราเด็กหญิงเชอรี่ นิมาวัน โดยไตร่ตรองไว้ก่อน ได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า ซึ่งมีความผิดร้ายแรง จำเลยจะถูกพิพากษาโทษตามประมวลกฎหมายอาญา พิพากษาว่าจำเลยมีการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 277 279 และมาตรา 317
โจทก์ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโจทก์บ้าง
วันที่ 15 สิงหาคม 2567 ได้นัดทำการบ้านกับเพื่อนที่โรงเรียน ซึ่งเพื่อนดิฉันเป็นหลานของจำเลย ดิฉันได้เจอกับจำเลยครั้งแรก ตอนที่จำเลยมารับมาส่งเพื่อนดิฉัน ในตอนนั้นจำเลยได้มารับดิฉันและเพื่อน ได้ชวนดิฉันไปนั่งคาเฟ่ค่ะ โดยที่จำเลยเป็นคนพาไป ดิฉันเลยตกลงไปด้วย จำเลยได้หาแนวทางตอนที่เพื่อนดิฉันไปซื้อของ จำเลยเปิดใจพูดกับดิฉันว่าจำเลยชอบดิฉัน แต่ดิฉันไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ เวลาต่อมาในช่วงกลางวัน เพื่อนของดิฉันติดธุระ เลยฝากจำเลยให้ไปส่งดิฉันกลับบ้าน แต่จำเลยกลับพาดิฉันไปที่ลับตาคนค่ะ เลยฉวยโอกาสข่มขืนดิฉัน
แล้วจำเลยพาโจทก์ไปที่ไหนครับ
เขาพาดิฉันไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ จำเลยอ้างว่าจะพาไปนั่งคุยเฉยๆ แต่ดิฉันไม่ได้สมยอมค่ะ
นั่นก็แปลว่าจำเลยใช้วิธีการหลอกล่อ หรือบังคับให้โจทก์ไปในที่ที่โจทก์ไม่ยินยอมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จากนั้นเขาพาดิฉันขึ้นห้อง ขณะที่กำลังเดินขึ้นห้อง เขาขู่ดิฉันว่า ถ้าส่งเสียงหรือขอความช่วยเหลือเขาจะแทงดิฉัน ดิฉันเลยไม่กล้าขอความช่วยเหลือ เลยต้องทำตามที่จำเลยบอกค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าหลังจากที่โจทก์เข้าห้องไปกับจำเลยแล้ว จำเลยได้บังคับหรือแสดงพฤติกรรมอะไรกับโจทก์บ้างครับ
เขาบังคับให้ดิฉันถอดเสื้อผ้าและข่มขืนดิฉันเลยค่ะ
อย่างนั้นแสดงว่าจำเลยได้กระทำชำเราและบังคับ โดยที่โจทก์ไม่ได้ยินยอม เป็นการกระทำที่โหดร้ายเกินกว่าที่จะรับได้
ขอค้านครับ อัยการควรรับฟังข้อเท็จจริงของจำเลยก่อนจะสรุปข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ
ศาลเห็นด้วยครับ
ศาลที่เคารพครับ กระผมมีพยานที่จะยืนยันได้ว่าจำเลยได้กระทำความผิดตามที่โจทก์บอกเล่า
ศาลอนุญาตค่ะ
พยานจำเลยครับ แสดงหลักฐานได้เลยครับผม
ดิฉันเป็นแพทย์จากโรงพยาบาลนิติเวชนะคะ จากการตรวจภายในร่างกายของนางสาวเชอรี่ ติมาวัน ทางแพทย์ได้นำ DNA ที่ตกค้างภายในช่องคลอด นั่นก็คือคราบอสุจิไปตรวจ ปรากฏว่าตรงกับของจำเลย ซึ่งได้นำไปตรวจก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
กระผมหมดคำถามแล้วครับ
จำเลยจะรับสารภาพหรือไม่
ศาลที่เคารพครับ กระผมอยากจะให้ศาลฟังข้อเท็จจริงของจำเลยก่อนครับ
ศาลอนุญาตค่ะ
จากหลักฐานทั้งหมดที่เป็นจริงและรัดกุมนะครับ คุณจะรับสารภาพหรือไม่ครับ
ผมยอมรับครับว่าผมทำจริง แต่ทางฝ่ายโจทก์ก็ยินยอมครับ
ถึงโจทก์จะยินยอมหรือไม่ก็ตาม แต่จำเลยก็ได้กระทำลงไปแล้วนะครับ กระผมหมดคำถามครับ
วันที่เกิดเหตุจำเลยบอกได้หรือไม่ครับ อะไรเป็นเหตุจูงใจให้จำเลยทำแบบนั้น
ก่อนที่ผมจะพาเขาเข้าโรงแรมนะครับ เขาบอกว่าอยากคุยกับผมในที่ลับๆ และเขาอ่อยผมและบอกว่ารักผมครับ
และจำเลยได้ใช้มีดข่มขู่ตามข้อกล่าวหาหรือไม่ครับ
ไม่ครับ ผมไม่ได้ข่มขู่เขาเลยครับ เขายินยอมและพร้อมใจไปกับผมครับ
ศาลที่เคารพครับ ถึงจำเลยจะสารภาพว่าได้กระทำความผิดจริง แต่หากโจทก์ไม่สมยอมด้วย เหตุการณ์ก็ไม่เกิดขึ้นครับ
ถึงอย่างไรนะครับ จำเลยได้กระทำชำเราและโจทก์ก็ได้รับความเสียหายนะครับ
โจทก์มั่นใจมากแค่ไหนครับ ว่าโจทก์ไม่ได้ยินยอมไปกับจำเลย
ดิฉันไม่ได้ยินยอมค่ะ จำเลยข่มขู่ดิฉัน
ศาลที่เคารพครับ กระผมมีหลักฐานยืนยันครับว่า โจทก์มีความยินดีที่จะไปกับจำเลยครับ
ศาลอนุญาตครับ
และนี่คือหลักฐานที่จะยืนยันได้ว่า โจทก์ได้ยินยอมไปพร้อมใจกับจำเลยครับ
ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ จำเลยก็ได้กระทำลงไปแล้ว แม้โจทก์จะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามนะครับ ศาลครับ ผมมีคำถามที่จะถามแม่ของโจทก์ครับ
ศาลอนุญาตค่ะ
โจทก์ครับ ก่อนที่เด็กหญิงเชอรี่ลูกของโจทก์จะออกจากบ้าน โจทก์ทราบไหมครับว่าเธอจะไปที่ไหน
ทราบค่ะ ลูกดิฉันบอกว่าจะไปทำการบ้านกับเพื่อนที่โรงเรียนค่ะ
แล้วโจทก์ทราบหรือไม่ครับว่าจำเลยได้ไปด้วยกันหรือไม่
ไม่ทราบค่ะ ถ้าทราบคงไม่ให้ลูกของดิฉันไปเจอไอ้คนสารเลวแบบนั้นหรอกค่ะ
อย่างที่ทราบนะครับว่าแม่ของโจทก์เสียใจขนาดไหนที่ลูกของเขาได้กลายเป็นเหยื่อให้กับจำเลยครับ โดยจำเลยได้กระทำชำเราลูกของเขา จนเด็กหญิงเชอรี่ได้รับความอับอายนะครับ ทั้งครอบครัวและตัวเองต้องเสียหายนะครับ
การกระทำของจำเลยเป็นความผิดสามกระทง จำเลยให้ลงโทษเป็นกระทงความผิดไปตามกฎหมายอาญามาตรา 317 ฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปจากบิดามารดา หรือผู้ปกครองดูแล ต้องระวางโทษจำคุก 3 ถึง 45 ปี และปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 400,000 บาท ถึงแม้จำเลยพิสูจน์ว่าโจทก์ได้ร่วมกระทำความผิดด้วย โจทก์ไม่มีความผิด เนื่องจากยังเป็นผู้เยาว์ จึงไม่มีโทษ จำเลยให้คำรับสารภาพ จึงเป็นประโยชน์ให้แก่การพิจารณาคดี มีเหตุบรรเทาโทษลดให้กระทงละกึ่งหนึ่ง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 มาตรา 52 วงเล็บ 2 มาตรา 53 เมื่อมีโทษเป็นกระทง และคงให้จำเลยจำคุกทั้งหมด 34 ปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 วงเล็บ 3